เมนูแซ่บๆยั่วๆมากันแล้วค่ะ วันนี้มายำตีนไก่ขนมจีนปลาร้านัว บอกเลยว่านัวแล้วก็แซ่บจริง ให้ดูจากสีคือซีดปากมากเวอร์ ใครที่ชอบเมนูแซ่บๆแบบนี้คือดีเลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำตีนไก่มาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะนำตีนไก่มาล้างให้สะอาดดีเลยนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยเทให้สะเด็ดน้ำได้เลย เสร็จแล้วนำตีนไก่ที่ล้างแล้วมาลงในน้ำเดือดได้เลยค่ะ ต้มให้เปื่อยดี คอยคนให้สุกทั่วกันได้เลย คนไปเรื่อยๆจนสุกดีนะคะ เมื่อต้มจนเปื่อยดีแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการยำ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลยค่ะ คนจนน้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกป่น พริกแดงจินดา ตีนไก่ที่ต้มไว้คนได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย สีสันคือแซ่บมาก ยั่วน้ำลายสุดๆค่ะ เมนูเนี้ย เมื่อได้แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปมาต้มไข่ยางมะตูม ใส่ไข่เป็ดลงไปก่อนน้ำเดือด ต้มไว้ 7 นาที คนให้ไข่สุก เมื่อครบตามเวลาแล้วเนี่ยนำไข่มาปอกเปลือกได้เลยนะคะ ปอกเสร็จก็นำมาผ่าครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ไปค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย ใส่ขนมจีนวางลงไป ตักยำตีนไก่ใส่ลงไปค่ะ โอ้ยแซ่บแท้เด้อ มันคือแซ่บหลาย ราดให้ทั่วน้ำลายสอมาก โรยผักชีฝรั่งเพิ่มหน่อย ไข่ยางมะตูมให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำตีนไก่ขนมจีนปลาร้านัว แล้วดูจากสีคือนัวจริงไม่จกตา แซ่บถึงเครื่องน้ำปลาร้ามาก ใครที่อยากหาเมนูแซ่บๆทำทานวันนี้เจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ อร่อยมาก
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ